มันก็จี้
หมอกเต็มเลยค่ะ หมอกเต็มเลย
อาคาร
มองไม่เห็นน่ะ มองทางไกลไม่เห็น
ใช่
โอ้ยตายตายหมอก หมอกจะหมอก เมืองในหมอกตัวนี่
มองก็พอถนนอย่าลื่นก็พอ
อืม
ถนนอย่าลื่นก็พอ
ลื่นไหม ไม่ลื่นหรอกมั้ง
ก็ลื่น
มันมีรถวิ่งได้แล้ว
ข้างหลังมีเลยบ่
มีไหม
มีรถข้างหลังตามมาเลยบ่เบรกอยู่
อืม
แต่ว่ามีรถข้างหลังมาเบรกอยู่ไป
อืม บรรยากาศ
รถมัน65
บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก ใครบอกว่าเมืองนอก อย่าไปเชื่อ
แต่พูดถึงว่า
ฮะ
มันก็แซงเองได้นะแต่มันก็บ่แซง
อืม ไปละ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  <laughs> หนีผัวไปละละ
นี่แค่ก็ยังชั่วขึ้นเนาะ
อืม
ไอ้นี่ได้
ก็หน้าตาสดใสนั่นแหละ แต่แกอยู่ที่ว่าแกปวดหลังแหละ ก็จ้องแต่ว่าเออกูจะจองตั๋วไปไทยแล้ว จะจองตั๋วไปไทยแล้ว โอ้ยให้มันหายกันเถอะพ่อใหญ่เอ้ย
นั่งเครื่องลำบาก
นั่นเด็ก
เออหนัง first class มันเป็นอย่าง
เออโอ้ยเวลากว่าจะถึงเนาะมันไม่ใช่มันก็ต้อง10 กว่าชั่วโมง
แต่มันก็เดินได้ไง
โอ้แกก็เดินก็กระย่องกระแยงทำไมมีรถเข็นแกจะเดินได้กันไหนล่ะ ไปเดินเกาะโต๊ะอยู่มันก็ ไม่ใช่นะ เดินเข้าน้ำได้ก็รู้แหละ
ยาแก้แพ้นอนนะ
ก็นอนไปนั่น
ฮะ
นะ
กินยาแก้แพ้นอนเอา
อ๋อให้รับให้รับไป
รับจ้ะ
มีอยู่ยานอนรับแกมี แต่พอเราตื่นขึ้นนี่สิ
ดูตัวเนี่ยก็อยู่บนเครื่อง
เออแต่ว่าพูดถึงก็ไอ้นี่หน่อยไงจ้องจะไปอยู่นั่นแหละ
ไว้พรก็มาแบบนี้เนาะ
มายังไม่รู้ยังไม่ได้ดูเฟซ
แมวว่ามามัน
โทรหาไอ้แมวนี่
คุยกับมันวันไหน
เป็นไงว่าติดต่อผู้บ่าวให้นางชอบใจอยู่
บ่ได้บอก
ไม่ได้บอก
วันนี้เซ็งกับหัวเนี่ย บางคนก็ชอบเติมน้ำมันฉันนี่น้ำมันหมดฉันเติมเต็มถังตลอด
อืม
ผัวนี่เอาจนแบบเหลือนิดหนึ่งอะ
อืม แต่ก็แล้วแต่เนื้อคู่ละถ้าก็เจอกันก็ชอบกันก็ปิ๊งปัง
แม่น บางคนบางทีมันไม่ได้ชอบเลยดอกพี่
เออบางคนเขาก็
ฉันกับแฟนฉันก็ได้ชอบเลย เฉยๆ